อุทานว่าอะไรนะ พระ อุทานว่าพระไก่ทองไปจำมาจากไหน ทำไมวันนี้ไม่ใส่แว่น ฮะยืมแว่นหน่อยไม่ให้เลย เอาหมดสิแม่ นั่งอะไรล่ะ อันนี้ก้อยอีกลูก ช้อนไป ช้อนวินมอเตอร์ไซค์ไป หมดสิแม่ กินหมดเดี๋ยวก็ต้องหมด ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปอุทานอีกนะ เดี๋ยวไปอุทานอีก เชิญเลยครับพี่จ๋า
แม่จ๋าปรบมือให้กับไรอันหน่อยครับ คิดถึงกันไหมเนี่ยเจอทุกวันเลยอ่ะคิดถึงเนาะ อะไรนะ
ปีหน้าเอาอีก
ปีหน้าเอาอีกย้อนไปเมื่อปีที่แล้ว
ครับผม
อันก็มา
มาครับ
วันแรกเลยที่เปิดใช่ไหมครับ IM Food Station ที่นี่แหละสะดวกดีแม่เดินทางสะดวก <laughs> ที่นี่สะดวกแม่เพราะว่าเดินทางมีหลายรถสาธารณะเนาะหรือรถไฟฟ้าความรู้สึกไงบ้างย้อนกลับไปปีแล้วกับปีนี้
ใช่ อบอุ่นเหมือนเดิมครับ
อบอุ่นเหมือนเดิม
ใช่แล้วก็อยากจะพูดเลยว่า
อ่าฮะ
ไม่ค่อยมีผู้บริหารท่านไหนเต้นขนาดนี้ครับ
ใช่
ที่นี่เต้นน่ารักมาก
นี่อันนี้แค่เบาๆนะครับอันนี้แค่เสิร์ฟ ออเดอร์เบาๆถ้าเต้นจริงเนี่ยต้องไฟสลัวมัวกว่านี้
อ๋อเหรอครับ
ใช่ครับ
ที่แบบนั้นเหรอครับ
ใช่อุ้ยมอง
อย่าลืมโทรมาชวนนะฮะ
อ่ะมองไปแล้วตกใจ
ทำไมครับ
เหมือนเรามาร้องงานวัดเลยเนี่ยแต่งชุดส้มกันมาเลย <laughs> นี่วัดอะไรครับเนี่ย วัดอะไรนะ วัดรักไลอันอุ้ยไลอันแปลกนะเป็นคนที่ไม่เหมือนคนอื่นนะอวัยวะไม่ครบ
ทำไมครับ ทำไมครับ
ขาดหัวใจอ่ะใจก็หายไปไหนไม่รู้อ่ะใจเขาอยู่ไหนนะ
โอ้แม
ใจไลอันอยู่ไหนนะ
่
แสดงว่าอันหลายใจสิท่า
โอ้โหงั้นให้แม่เอามาอยู่กับหนูดีกว่า
เล่ ใจแม่อยู่ไหนนะใจแม่อยู่ไหน
นี่ ง่ายกว่า
ชี้ซิตรงไหนชี้ซิ อันนั้นหัวนมชี้ดีๆ
มันอยู่ข้างในหัว
<laughs> อยู่ข้างในนี่คุณรอบที่แล้วคุณไปเจอคุณกิฟต์มาด้วยใช่ไหมกิฟต์เก๋ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เขาก็ฝากความคิดถึงมา
ใช่ครับ
เดี๋ยวก็เจอกันเรื่อยๆพรุ่งนี้ไปกาญจนบุรีใช่ไหม
กาญจนบุรี
วันนี้2งานเลยนี่ พรุ่งนี้ก็2งานแล้วที่นั่งอยู่จะไปกันไหมเนี่ย พรุ่งนี้สีอะไร
ฟ้า
สี ทวนนิดนึงมันจะได้แบบว่าเหมือนอ่านไลน์กลุ่มไง
มีสี ฟ้ามีเหลือบเหลือบตานิดหนึ่ง
สีฟ้า นี่มีครบ7สี7วันแล้วเนาะ
ใช่
นะครับวันนี้เราก็มีคำคำหนึ่งที่เราพูดกันเนาะคือที่นี่เขามีคอนเซ็ปต์ที่ว่าIM Food Station สถานีความอร่อยของคนลาดพร้าวอยากให้อันทำคำว่าลาดพร้าวให้หน่อยโอเคอยากฟังอันพูดคำว่าลาดพร้าวไหม
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใครฟังปรบมือ ลาดพร้าว
ยืมลิ้นหน่อยสิ
<laughs> นี่พี่เอกว่าลิ้นดีแล้วไปเจอท่านผอ.หรือท่านอื่นเนี่ย
จริงเหรอครับ
เอาอันนี้ท่านลิ้นแข็งวันนี้ท่านลิ้นแข็ง
เขาโชว์มาแล้วเหรอเขาโชว์มาแล้วเหรอ
ลิ้นแข็งกับลิ้นเปี้ยแยกกันไม่ออกเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้อันพูดคำว่าลาดพร้าวนะ
ลาดพร้าว
IM Food
อินฟู้ดสเตชัน
Station ความอร่อย
ความอร่อย
สถานีความอร่อย
สถานีความอร่อย
ของคนลาดพร้าว
ของคน ลาด ไม่ได้ออกสื่อไม่ได้หยาบคายไม่ได้ไม่ได้
มันหยาบคายที่ไหนมันสุภาพที่สุดแล้ว
ไม่ใช่ลิ้นมันผุโผล่
อ่ะ อ๋อ พอเนาะ
ใช่
แปลมแปลม
มัน
แปลมแปลมเราหัวเราะไร้สาระมากเลยแก๊งเนี้ย หัวเราะเผื่อพรุ่งนี้กันเหรอ
ไม่
เออ
แม่ดูดมาเล็กน้อย
อ๋อ แม่ดูดเป็นน้ำหรือแม่ดูดแห้ง ฮะ หรือเป็นน้ำ เป็นใบ
แม่เน้นเคี้ยวครับเคี้ยว
อ๋อเคี้ยว
ครับ
ใบอะไรใบมาร์ค อ๋อท่อมรุ่นนี้ใบมาร์คไม่ต้องแล้วนะครับเป็นใบทึมเลยนะฮะ ทึมนี่แรงกว่าท่อมนะ ใบมอนใบมอนนะใบมอนใบมอนเลยพอ
อารมณ์ดีจริงนะ
เออคุยถึงไหนกันแล้วเนี่ยคุยถึงไหนกันแล้วเนี่ย
ถึงใบม่อนอะไรไม่รู้
อ๋อ อ่ะวันนี้เอาความรู้สึกอีกหนึ่งครั้ง
ครับ
ที่แม่แม่มาวันนี้อยากพูดอะไรกับแม่แม่
อบอุ่นเช่นเคยครับทุกคนต้อนรับอย่างเป็นเกียรติแล้วก็เป็นกันเองเป็นครอบครัวครับทุกคนก็รอหนูใช่แล้วก็
อ่าฮะ
มองตาทำไม
ใช่ก็รอหนูเขาพูดแล้วน่ารักเนาะคนอื่นพูดไม่น่ารักเท่าเขานะ
ใช่ จริงป่ะ
ใช่ไหม เห็นด้วยอาจจะ
เอาใจ พูดเอาใจ
ถ้าผมพูดนะรอหนูแอะ มีคนเชิดใส่ด้วย ตกใจนึกว่าเป็นแบงค์
แล้วให้เขาทำไมล่ะแม่
โอ๊ย อันนี้ให้ผมเป็นที่ระลึก เก็บให้ดู
ไม่ต้องเอาไปหรอกเอาไปเก็บเอง
จบปริญญาแล้ว นี่เขาเก็บลูกให้ไหมเขาห่วงลูก
ใช่ เอาไปเขาก็ไม่เก็บหรอก
แม่เปลี่ยนเป็นเงินได้ไหมไม่เอา
เอาไปประมูลได้
อ่ะ ไหนๆวันนี้อยู่ครอบครัวแล้วอยากถ่ายภาพเซลฟี่ไหมนิดนึงเนาะโอเคนะทุกคนยิ้มสดใสล่าเริงเดี๋ยวให้อั้นนั่งตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวช่างภาพคุณกิฟมาเลย